แม่ชอบทานมากเลยน้ำแครอท เราก็จะใส่ ลงไปในปริมาณที่ เราจะกดได้เสียงจะดังหน่อยนะคะ อาจจะ ยังไม่ลง ไม่ลงล็อก หั่นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเขาไม่ ชิ้นอาจจะใหญ่ไป สวัสดีค่ะ สาวเมืองพิจิตรพากินพาเพลินมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ น้ำแครอทกันนะคะ ช่วงระหว่างที่คุณแม่ปั่นเอาน้ำแครอทเนาะเรามีเจ้าเครื่องนี้เนาะตัวสกัดน้ำเนาะ น้ำแครอทมีประโยชน์มากนะคะอันนี้2หัวครึ่งเนาะ2หัวครึ่งนี่คุณแม่ทำการหั่นมาแล้วเนาะล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นนะคะ2หัวครึ่งเราก็จะได้น้ำประมาณ1แก้ว1แก้ว แต่ของปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ น้ำแครอทมีประโยชน์มากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองใส่ในแก้วนี้ดูเนาะว่าจะได้เท่าไหร่ ค่ะ2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งของแครอท ก็จะได้1แก้วนี้พอดีนะคะ มีประโยชน์มากเลย เนี่ยเจ้าตัวเครื่องนี้ใช้ดีมากเลยค่ะเนี่ย ปั่นได้ ไม่ว่าจะเป็นหัว น้ำไชเท้าก็ปั่นได้นะคะ น้ำไชเท้าหรือว่า ขึ้นช่ายใหญ่ๆอะค่ะ เนี่ย2หัว ก็หัวจะประมาณนี้เนาะ สดๆเลยค่ะ แม่ไปตลาดมาเห็นเขาสดก็เลยซื้อมาเนี่ย2หัวครึ่งครึ่งประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ เนี่ยค่ะเขาแยกกากให้เรียบร้อยเลยนะคะละเอียดมาก เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะความกากที่ความที่เขา ละเอียด นี่ เห็นความละเอียดของเขาไหมคะนี่ เป็นผงเลย น่าไปทำ อะไรเดียสังขยา เขาก็จะเป็นตัวเนี่ยค่ะ ใบมีดเนี่ย ใบมีดเล็กๆ เห็นไหมคะ เนี่ย เขาแยกกากได้ออกมาเนียนมาก นี่ จะมีชั้นอย่างเงี้ย ล้างทำความสะอาดง่าย แล้วก็จะมีเจ้าตัวกล่องเนี่ยที่เขาแยกกากอยู่ด้านหลัง เนี่ยค่ะ ไม่อยากทิ้งเลย <laughs> เอาไปทำขนมต่อ ได้อีกนะคะ ยังมีความหวานอยู่เลย ได้กากใยของอาหารด้วยเนาะ เราถอดล้างง่ายมาก เจ้าตัวนี้ก็ถอด แล้วไอ้ส่วนตรงนี้เราก็เช็ด โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะ อย่าลืมไปทำดื่มกันนะ มีประโยชน์มากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย